เห็นลูกสาวกำลังทำก๋วยเตี๋ยวให้กับคุณยายเขากินนะครับ ดูแล้วมันน่ากินมากเลยนะครับ ก็เลยลองให้ทำดูนะ เดี๋ยวลองกินสักถ้วยหนึ่งนะครับ ฝีมือลูกสาวนะครับ จัดการเลยนะครับ จัดการเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ดูฮะ มันน่ากินทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มนะ ไก่ตุ๋นนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างนะครับทำเองวันนี้ทำบุญนะครับ วันนี้ทำบุญนะครับ นอกเหนือจากข้าวยำแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้ก็ร่วมๆเกือบ200ชุดเลยนะครับนะทั้งหมด ทีนี้เรามาดูนะครับว่าฝีมือลูกสาว จะอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่ตอนนี้กำลังจัดใส่ทุกอย่างเลยนะครับเนาะพูดง่ายๆว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยแรกของลูกสาวที่ทำให้ ผมได้กินในวันนี้นะครับเนาะดูครับ น่ากินมากเลยนะครับ น้ำซุปก็เดือดพอดีเลยนะครับนะ เดือดแล้วนะครับ โอ้โห น้ำซุปเข้าไปนะครับ ดูครับน่ากินมากเลยนะครับ ถ้วยนี้ก็เป็นของแม่บ้านนะครับ นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ถ้วยนี้ก็ลูกสาวช่วยปรุงให้นะครับดูฮะ ทุกอย่างน่ากินเลยนะครับ วันนี้นอกเหนือจากข้าวยำนะ เราก็เตรียม ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่คือกล่องสำหรับทุกคนที่มาทำบุญแล้วก็ไม่ได้กินที่นี่นะครับ ก็สามารถใส่กล่องแล้วก็กลับไปกินที่บ้านได้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้ทุกอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้ทำบุญ ก็ร่วมๆประมาณ200ชุดนะครับ ทั้งหมดนะก็ถือว่า รอบนี้นะครับเราก็ทำเยอะกว่ารอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยประมาณ100กว่านิดๆนะครับ แต่รอบนี้เกือบ200ชุดเลยนะครับ